เรามาติดตามสวนลำไยอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีสวนลำไยของเจ๊วันไทยออนซอนของเรา แล้วเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
อืม
มันนี้มันก็ไม่ไหวมันก็สลัดมันเอง
ครับ อืม
ขนาดนี้พอโตเนอะไม่ใช่น้อยๆแปลงเนี่ยมันเป็นแปลงที่เราเราใช้มันโดยตรงอะตั้งแต่เริ่มแรกมามันก็เลย เออ สุดยอด อันนี้คือแปลงนี่ที่เขาไม่เอาแล้วไปบอกขายใบไม่มีใครเอา
อ๋อ อ๋อ
ลงไม่มีใครไม่มีใครซื้อเขาบอกมันต้นมันไม่สมบูรณ์ ไม่สวย
อืม คือถ้าเอาไปคือเจ๊ง
เจ๊งเขาก็ก็เลยแบบงั้นเราไว้ติดลูกแล้วค่อย ขายแล้วกัน
ครับแล้วตอนนี้ลงเขามาดูเขา
ซื้อไปแล้วค่ะ ไม่ต่อคำตอนมาทีแรกไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เขาว่างี้ พอมันมามีลูกทำไมมันสีสวยขึ้น มั่นใจคือแปลงนี้จริงๆนะคือแปลงอื่นมันของเขามันสมบูรณ์มาก่อนใช่ไหมแต่ตัวนี้คือเฉพาะออนซอนแท้ๆเลยโหดๆเลย
ใช่ อื
<laughs> แล้วโหดๆเลยแล้วมันมามันเห็นที่แรกตอนที่มันออกดอก
ม
ใบมันสวยมากเลยเนาะ
ต้นมัน เหลืองโทรมมันนะที่ก่อนจะทำมันนะก่อนจะราดสารนะ
ครับ ครับ
ต้นแบบมันมันจะตายเลยมันไม่มีใบเลยนะ
อืม
ฝาเขียวมาฉีด ฝาเขียวอย่างเดียวแล้วก็ฉีดมาตลอดแล้วก็มาใช้ตัว ออนซอนพัด เปิดตาดอก รู้สึกว่ามันติดติดเป็นมันเป็นดอกมันมันติดเลย ติดลูกเลย
ติด
แล้วก็ใช้ตลอดมา
ติดเป็นลูกเลยหมายความว่า
คือว่ามันคือมันบานเป็นเป็นลูกออกมาเลยไง มันเหมือนเหมือน ไม่เคยเห็นนะ แต่มันบานปกติจะบานบานเป็นตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมอันนี้บานตัวเมียแล้วก็ติดลูกเลยเป็นลูกเลย
อืม
เป็นหำขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันโตได้เร็วแล้วก็ทำให้ ใบใบมันเขียวเข้มนะตอนพัดเปิดตาดอก
อ๋อครับ
รู้สึกว่าดีติดดี
อืม
ทั้งแปลงครับ
ครับ
ลูกเสมอด้วยมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีลูกเล็กลูกนั้นลูกมันจะเสมอ
ครับ
จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย ประมาณสัก น่าจะเดือนหรืออาทิตย์ประมาณสักสี่สิบวัน น่าจะเก็บได้
ใช้รู้สึกว่ามันดีมันเขียว
เหลืองเลย
อ่าใบเหลืองก็เข้าเนี่ยเขียวไวที่แรกโทรมมากนะต้นเนี้ยแปลงเนี้ย
อืม
ยังเถียงเท่าแก่โอ้มันจะได้เหรอมันจะได้เหรอมันต้นมันพร้อมอ่ะ
เออ ครับ
พอทำไปแล้วเออมันเขียวขึ้นมาออกออกดีด้วย
อืม อืม
เนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยมันใหญ่ได้ไงเนี่ยตรงเนี้ยมันเนี่ย
ใหญ่
เออมันใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ
ออกดอกมาเล็กๆเอง
ครับ
ใหญ่กว่าก้านธูปหน่อย
เออ
ก้านดอกมันจะขนาดนี้
ครับ
ตอนนี้มันออกมาแล้วมันมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ถ้าถ้างี้ถ้ามัน ก้านช่อมันใหญ่น้ำเลี้ยงมันจะส่งน้ำเลี้ยงได้ดีกับลูกก็จะใหญ่ดกก็ดีกว่าแหละแต่นี่ว่าถ้าดกมากมันก็จะไม่โตไง
อืมดีของโดกคือเรา
เราแต่งออกได้อันนี้เราเอาแบบพอใจจะเอาขนาดไหนก็ได้สั่งได้เลยครับแต่น้องกำลังโยงอยู่มีกลัวกิ่งหัก
ได้เลย อืม อืม
ดกจัดไม่ใช่ว่าพูดเอา ชมยาเขานะนี่มันเรื่องจริง มันเกือบจะเหมือนจะตายมันไม่มีใบนะ ตอนแรกๆมันจะใบเหลืองใบเล็กๆก็ไม่ค่อยมีใบแบบนี้นะมองมานี่จะไม่ค่อยเห็นใบเลย พอใช้มามันก็ใช้แต่เริ่มต้นมาก็โอเคดี ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
พอใจใน ตัวออนซอนเต็มร้อย
เต็มร้อย
ค่ะ
อืม
ให้เต็มร้อยเลยออนซอนเนี่ย
สุด
ผ่านค่ะผ่าน
อืม
นี่สีสันมันด้วยนะลำไยไม่ใช่ว่าจะ
ครับ
ลูกโตอย่างเดียวสีไม่สวยก็ต้องทำให้สีสวยด้วย
ครับอันนี้เป็นสีเป็นไงครับ
โอเคอยู่นะครับในพื้นฐานมัน
พื้นฐาน
แต่พื้นฐานมัน ผมว่าโอเคเลยเลยปกติมันถ้ามันน่ะมันจะแดงแล้วเนี่ยถ้าถ้าลักษณะกันกว่าก่อนจะเก็บเดือนกว่าลูกมันจะแดงแล้วมันจะด้านๆอันนี้ลูกมันเขียวสด
อืม
ต้นที่ใบเหลืองใบแก้วนะคะอยากให้ใช้ลองดูออนซอนดูนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยได้ที่ใบแก้วมันก็จะหายนะคะ คุณภาพเขาดีติดครับขับขวดเลยค่ะ
อืม
อ่าคุณภาพดีแต่คือคนไหนที่มีปัญหานะคะปัญหาเกี่ยวว่าทำไม่ออกดอกหรือว่าใบเหลืองต้นเหลือง อยากแนะนำ ออนซอนนี่ค่ะ ลองใช้ดูของเขาดีจริงค่ะ แปลงนี้เหลืองสุดๆเลยค่ะ ต้นเหลืองใบเหลือง โทรมมากค่ะ
อืม
อันนี้ใช้ มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ค่ะ
จะขายให้ใครเขามาดูเขาก็ไม่เอาสักเจ้า
อ๋อ
ลงไหนก็ไม่เอาค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งออกลูกติดลูกแล้วเขาถึงค่อยมาดู
อืม
ถึงค่อยโอเค
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเพื่อนเอาไปลองใช้แล้วใช่ไหมคะ
มีเป็นบางส่วนค่ะของเขาก็ออกดอกดีเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ไหม
ติดสวยอันนั้นคือเขาบอกว่าเขาทำมายังไม่ได้ ไม่หลุดหนี้ค่ะเขาว่าให้ให้ช่วยกูหน่อยเนี่ยกูอยากหลุดหนี้เขาพูดอย่างนี้
อืม อ๋อ
ก็เลยให้เขาเอาไปเปิดตาดอกดูอย่างเดียวก่อน
ออกไหมคะ
ออกดีค่ะแล้วก็ติดดีด้วย เขาบอกโอ้อย่างนี้กูน่าใช้ต่อเขาว่าอย่างนี้ อันนี้ดีจริงๆค่ะ